สวัสดีวัยรุ่นชาว FC Online ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับนี่เลยครับกิจกรรมใหม่ Ultimate Winner Fernando Torres นะครับผมก็คือกิจกรรมนี้นะก็จะเป็นกิจกรรมที่เรียกว่าต้อนรับการมาถึงนะครับของ Fernando Torres TM นะครับผมก็คือถ้าจะอธิบายกิจกรรมคร่าวๆเลยนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับผมก็กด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 ไปนะครับแล้วก็จะได้ตั๋วมาเนาะคนที่เป็น top spender นะครับในแต่ละวันนะครับผมตัดรอบเที่ยงคืนเนาะคนที่เป็น top spender ก็จะได้ Torres TM ไปนะครับผมแต่ว่าส่วนตัวพี่นั้นคงไม่ได้หวัง Torres TM มากเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่า Torres TM น่าจะ top spender ก็เนี่ยดูอย่างพี่ป๊อปปูลูนะครับผมก็ล่อไปเกือบ 400 แล้วนะครับ400 ตัวแล้วนะครับเราก็มาหวังการ์ดข้างในนี้แล้วกันนะครับแล้วก็พวกรางวัลกิจการเนาะเอ้ยรางวัลผู้จัดการเนาะนะครับผมก็มี Epic กับ Legend เหมือนเดิมนะครับผมนะแล้วก็อันนี้เขาบอกว่ามีโอกาสได้รับตัว 2 เท่านะครับผมในจุดนี้เนาะพี่ก็คิดว่าน่าจะเป็นแค่ภาพเฉยๆนะครับผม <laughs> ไม่ได้ปรับเดตจริงอ่ะหยอกหยอกหยอกเราสามารถนะครับเอาตัวที่เราได้รับมานะครับมากดเล่นกิจกรรมนี้ได้อีกนะครับคล้ายๆ feel ประมาณว่า Golden Spin อะไรประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้เลยเนาะก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะครับวันนี้ก็เป็นเจ้าต้อยเนาะฝากมานะครับ300,000 cash นะครับผมขอบคุณมากจริงๆนะครับผมเนาะแล้วก็ในเรื่องของ 300,000 cash เนาะรางวัลผู้จัดในส่วนนี้เนาะก็จะเป็นในเรื่องของรางวัลผู้จัดการนะครับผมก็ถ้าแลกถึง 300,000 cash ก็ได้ MC บวก8มาดาบ150นะครับผมแล้วก็ในเรื่องของ Multi Class นะครับ LN Madrid Ambassador แล้วก็ 22 UCL นะครับบวก3ถึงบวก3ถึงบวก8เนาะก็ใบนี้ก็แตกมาหลายคนแล้วนะครับผมนะหมายถึงหัวนะครับเอ้ยไม่ใช่นะครับก็หมายถึงแบบตัวดีๆเนาะก็ออกมาจากการ์ด3ถึง8ใบนี้เลยนะครับผมนะก็น่าสนใจมากๆโอเคเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับผมนะเอ้ยคุณอย่าทำให้มันตัดสินใจเลยปึ๊บอุ้ยได้ตั๋วมา32ตัวเฮ้ย100ครั้ง32ตัวโอ้โหแต่ว่าการ์ดที่มันเป็นการ์ดที่แบบเบิ่มเบิ่มนี่คือมันไม่ค่อยออกนะ2ตัวอันนี้ไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่นะโอ้ส่วนใหญ่เป็นเงินเนาะเอางี้คือเอาเงินมาเยอะก็ได้เนาะไอ้บ้าเอ้ยตอนนี้เราเหมือนน่าจะได้ครบ 3,000 แล้วเนาะนะครับก็รับรางวัลผู้จัดการได้เด้อโอเคก็ได้ของมาตามนี้เลยนะครับผมนะแล้วก็นี่เลยนะเป็นกระดานนะครับผมนะสปินกันไปเลยมันอาจจะนานหน่อยนะครับผมโอเคเดี๋ยวไงเรามาดูของเลยนะครับผมว่าได้ของอะไรกันมาบ้างเด้อนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามารับของกันเลยนะครับผมเงินเราเติมไปทั้งหมดประมาณ 3,000 บาทนะครับผมได้มา 100,000 ก็ถามว่าคุ้มไหมอะอย่างที่พี่บอกไปนะครับผมถ้า 1,000 ก็คือ 100,000 นะถ้าแบบว่าคุ้มอย่างนี้เราก็ได้มาประมาณ1ใน3แล้วเนาะก็ที่เหลือก็ต้องไปลุ้นกันเอาเองนะครับผมในเรื่องของการนักเตะนะครับผมได้เงินมาแสนก็โอเคอยู่นะครับผมกลางๆแล้วกันนะครับอุ้ยก็เยอะเหมือนกันนะถ้าสมมติว่าเติม 10,000 นี่คือน่าจะได้เยอะกว่านี้นะน่าจะได้ประมาณ 3-4 แสนอะไรอย่างนี้เนาะนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการ์ดกันเลยนะครับผมนะอุ้ยจะว่าไปการ์ดมันน้อยเหมือนกันนะมันน้อยชนิดที่ว่ามันน้อยแบบค่อนข้างน้อยมากๆเลยนะ เดี๋ยวเราจะรวมการ์ดมานะ walk out ฮะ แล้วเป็น CC ฮะ โอ้โหเซอร์จิโอบูสเกตนะครับผมนะ โอ้โหบ้าเลย แต่ละตัวไม่ได้เลยเลยไบคอนไบคอนอะไรไอคอนใบนี้ไปลุยเลยครับปึ๊บ แล้วเป็นกุลิตไง เห็นกุลิตมาแล้ว ใช่ไหม ใช่ไหมจ๊ะ แล้วกุลิตฮะ โอ้ กาตูโซ่ฮะ ไอ้บ้าเอ่ย ยิ่งเปิดยิ่งเหนื่อย ใบนี้22ฮีโร่ E 21 B cap EBS BTB 3 2 1แล้วลุยครับ ตรงไม่โทรฮะ ไป E 21ฮะ โอ้โห ไม่บอก โอ้ คนดีคนเดิม ไอ้บ้าเอ้ย โอ้ 3,000 M บวก8ก็ไม่ได้เนาะ เอาจริงกิจนี้มันคุ้มมันเนี่ย อันนี้คือเริ่มสงสัยนะ โอเค มีใบ DC นะ โอ้โห ใบนี้คือขอเบิ่มๆได้ไหมอุ้ยแล้วการ์ดมันสวยมากเลยนะ DC นะ ไป3 2 1ครับ ตรงเลข1ฟึบ แล้วเป็น DK นะ โอ้โห แล้วไปนี้ฮะ ไปลึกๆฮะ ลึกๆลูกช่อ เอาเรื่อง โอ้ มัน1,000นึงเหรอ ทำไมมันน้อยจังอะโอ้โห คือการ์ดสวยมากเลยนะ มีขยับขยับด้วย อ๋อ ลูกชอ 2,000M จะเลยละ ไปฮะ แล้วเป็นแคปชั่น โอ้ยเหี้ย คือถ้าบวก8มันน่าจะคุ้มนะ โอ้ เครียดละ 3,000 ขอคุ้มๆนะกาลิน่าวน3 1 2 3 LN เท่านั้นครับ ปืบ แล้วมองฮะ 22U แล้ว walk out ฮะ เฮ้ย กวาดิโอ ไม่ใช่ ทำไมไม่มาบวก8ถามเหี้ยนี้โอ้โห แล้วคุณกักบวก6ไง โอ้ ไอ้เหี้ยแล้วเดาตัวถูกนะกวาดิโอ เออ ว่าแล้วมันน่าจะมีตัวเดียวที่เป็น โอ้ แล้วคือถ้ามาบวก8แล้วมันรวยไง แล้วเป็นกวาดิโอฮะ แมนซิตี้ส่งเข้าประกวดแล้วคือคุณไม่มาบวก8อะเอาจริงคือใบนี้แบบ ปล่อยเหล็กบวก8มันก็หน่อยก็ได้เพื่อนเออ เกียร์ครับ ดาบ150 MC โอ้โห หวังยากครับ ขอบนบนโด MC มาหน่อยแล้วกันนะ ขอตัวบนแล้วกันนะครับ 3 2 1ไปเลยครับ เป็นกำลังใจให้ด้วย ไปครับ ขอ walk out มา ไหว้ละ walk out มาหน่อยมา โอ้โหเฮียกูไปไม่เป็นเลยโอ้โหคือไอ้ถามว่าเงินมันคุ้มไหมมันคุ้มเงินเว้ยแต่ว่ามันดูไม่คุ้มตัวนักเตะเลยอะคือถ้าสมมติว่าภาษาอังกฤษเหมือนมันปรับเรทแล้วอะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่าได้มาเท่าไหร่เอาจริงแล้วนะคือถ้าเราคิดราคาจริงๆอะเซตแรกที่ขายไปประมาณหมื่นใช่ปะหมื่นเอ้ยประมาณ 20,000 ถ้ารวมขายกันนี่อีกอะประมาณอะถ้าตีรวมเลยนะแบบตีรวมให้เยอะแบบเยอะสุดๆเลยนะ อีก 20,000อะ 2-3 หมื่นมันจะ 20,000 กว่ารวมกับที่เซตขายตอนแรกที่เราไปเคลียร์นักเตะมาก็จะประมาณ 40,000ไม่ใช่ 40,000 สิประมาณเกือบ 50,000 รวมเงินอีกแสนแสนเกือบ120,000ก็ประมาณ170,000โอ้ได้เงินมา170,000ถามว่าคุ้มไหม คือที่จริงการนักเตะคนดีกว่านี้คนเปิดได้ดีกว่านี้นะค่อนข้างคนเปิดได้ดีกว่านี้เลยนะครับผมนะก็ถ้ากิจนี้เอาอันนี้ก็ดูกันหน่อยแล้วกันนะ <laughs> เผลอๆเติมแพ็คเงินอาจจะคุ้มกว่าไอ้บ้าเลยโอเคแต่วันนี้ก็ยังไงไว้เจอกันใหม่นะครับผมนะอาจจะเศร้านิดนึงนะโอ้โหเพราะว่าเหี้ยมันเปิดตัวไม่ดีเลยนะครับผมนะโอเคไงวันนี้ไว้เจอกันใหม่ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับไปละวันนี้เจอกัน next time เจอกันครับผม